รยากาศเพิ่นแน่
เจ็บ
วันฉลองปากนี้เนี่ย
เจ็บ เจ็บว่ามึงก็เอาพี่ครับผม ในเชฟได้เห็น กับเขาครับผม
การเรียกนี่เด้อของมึงของปวด
กับเขาครับผมพี่เบิ่งไกลๆครับตากล้อง ไอ้ยังความปวดปากกาลิม
นี่เด้อของหมู
หมูนี่มันมันอิสลามเนาะมึงนี่แม่ ไอ้บักนี่มาตักกับเขานี่ออกไปอีกดิ
เอาปวดการิมอะไรมึงกินดิ
โอ้กับเขาครับผมที่กายมวยพิเศษซ้อมมวยเสร็จก็คือว่าไม่กินข้าวกินน้ำเลยนะครับ อ๋อ
ถ้าอย่างไรใดว่ามีหรอ
บ่มีเด้นี่ครับเบิ่งเอาไปใกล้ตากล้อง เขากันนิ่มนิ่มครับเนี่ย
กูจำได้
หอม
ไก่ไก่
โอ้โตมีเลย
เอาไอ้ร้อย
ตัวมาตัวมาตัวมาลูก
เอาเลยนั่งนั่งไอ้
ตัวมึง
อย่าไปเลี้ยงน้องมั้ง
เอามึงนั่งมึงนั่งเออ
เอาเอานั่งครับนั่ง
เอามึงนั่งนะ
ผมไม่กินน้ำวะ
ไอ้ตักแกงมาได้ทำลูก ทำลาบมาอีกลูก ครับผมนะ ตักมาอีกไอ้เลี่ยม ตักมาอีกเนี่ย
เอ๊ะนี่ไก่ไก่อะ
ครับผมมาเบิ้งใกล้ครับตากล้องเบิ้งใกล้ตากล้องเลย
ไก่ไก่ไก่
ตากล่องมึงไงไงเนี่ยมึงการกินเนี่ย
เออ มึงเนี่ยครับผม
หน่อยหน่อย บางตอบางตอไทยบางตอเนี่ย นี่บางตอ
อืม
บางตอ นี่ไงครับอร่อยไหม
เดี๋ยว
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเย็น
ทอดไก่เลยหวานมันเนาะมันเนี่ยครับ
บ่หวานไปไหน
ใช่หวะ
มันเนาะเนาะไก่หวานมันเนาะมัน
เรากินได้
หวานบ่
อืมทอดไก่ก็อร่อยมันนั่นนี่
อย่าบอกไอ้ไก่
ตัวจุดตัวด้วยครับ
อย่าบอกอะไรมึงกระตุก อย่าบอกอะไรบนาหรอกเจ๊เรียนนึงสั่น กินลงต้นลงสิ้นกับบนาหรอกบนาเฮ็ดกันแบบสีดอก
อืม
เฮ็ดอีกเดือเด้อ
อันนี้แกงยังครับเนี่ย
อันนี้แกงไก่ใส่บนเส้น
เฮ็ดอีกเดือเด้อ
แล้วอมบ่พอแล้วถูขี้เขียววะ
อย่าเฮ็ดอีกเดือเด้อ
จ้า จ้า
เฮ็ดอีกเดือหนึ่งบ่อยอภัยเลยเด้อ
จ้า
เอออยู่ร่วมกันอย่าเฮ็ดแบบนั้น
ไอ้ไอ้เนี่ย
อันอันนี้อันนี้ถือว่าให้ ให้โอกาสเด้อถือว่าเออเจิมใครไหม
ยังไง
อย่าเฮ็ดกันอีกเดือเด้อบ้านนี่มีการตีกันเกิดขึ้นเนี่ยละ
เอามา
ร้องใหญ่
ร้อง
อุ้ยบักเงยบักเงย
บอกเนี่ย เออคน
บอ
แม่บอกก่อนแม่มึงเนี่ย
ครับสมมติจะไปเที่ยวสามคนนี่แต่แสนเล็กเต่าวัชรพล
ครับผมย้ำมาเบิ่งใกล้ อ่ะ ผู้ใด
แต่ไปเที่ยวต้องกันสามคน
โอ้ย
มีเรื่องแท้
สมมติเอา
โอ้
ไปต้องกัน
ย ไปด้วยกันเนี่ยว้าย
กูได้สีจาง
ไม่รู้ใครจะดูแลใครเลย
นี่ ไอ้เราพัฒนาพ้นอยู่เลย
คำยังไงคำยังไงแบบ เอ้
อืมโอ้
ย
เอาด้วยครับไอ้ผมมีด้วยกันผมมีอยู่ผมกับมีคือกันได้
รีบมาตัวอันนี้ไป เอา
ผมไม่ชอบกิน
ก็นานเล็กหน่อยยังหูเนาะแต่เนี่ยโอ้มันเสียทากันเนี่ยเดี๋ยวเนาะ
เอาคนให้ผู้ใหญ่ให้เอา
ไม่ชอบกิน
แตง
จะอ้วกแตงอ่ะ
แตงเว้นบ่
อืม ไอ อันนี้หักได้นี่ถึงไงนี่
อืม โอ้ยอมหนึ่งว่างมันเต็มประกอบไปเลย
บ่เคยเห็นไอ้เรือหรอก กินเนี่ยแต่ก็
ตาไข่ไม่นะตาไข่ไม่นะ เนี่ย อืม
ลูกชิ้นก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งแค่ในตากล้องมันเป็นของมันจะแซ่บเด้อ
เรื่องง่วงเหรอ
แซ่บครับ
หายเลย
เจ๊เสียงดีบักบวบบ่
ยังวะ
เอาบ่บักบวบ
เอาบวบว่า
นี่ครับ
ได้บิวมึงต่างกันที่ไหนวันที่เจ็ด
บวบไปนั่น โอ้สอดไข่ไหม
อุ้ยบักบวบก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เชฟนี่อะไรเนี่ย
อันไหน
เนี่ย
ไก่ใส่
บวบบวบเขาเอิ้นเบาไทยเขาวางได้น้องล่ะ
อะ
มาบวบ
ไอ้บวบ
งานครับ
ไอ้บวบ
ลูกบวกเลยว่ะ
เอาบอกพื้นเมียบาทเนี่ยลูก
เอา
บอกพื้นเมียเนี่ย
เมียอีหยัง
มันเป็นหนังมันมันแสดงว่าเป็นมันบาตัวหักแต่เมียคือบ่ปกป้องผัวว่ะ
นานหมา
อ่าบ่ได้เอามันเป็นหนังก็บ่ปกป้องตัวอยู่ดีมาว่าตัว
เฮ้ยเดียว มันบ่เคยหักกันหรอก
อ่า
มันบ่เคยหักผมหรอก
มันบ่มันบ่ได้ถือด่วนบ่ไอ้ว่า
พี่หรอ
โอ้ย
พี่หรอ ที่เขาพูดกันว่าแต่แต่เล็กเอาเอาโทรศัพท์ให้ลูกเขาดูแล้วเอาเอาแม่เขา
ฮะ
เขาอยู่
บ่มันเป็นเด็มันคือบ่ปกป้องตัวเมียตัวแม่
มาปกป้องไงยังว่า
เออ
มันห่างกันหลายมือ
อืม
มันยังไม่ได้ถือต่ำที่นี่ กลับไปนี่
อืม
กลับไปมันต้องถือต่ำ มันถึงจะหายมัน กันเป็นกันเป็นอันนี้นะ อาการนี่เขาเรียกว่าอาการขาดยาได้นี่
ไม่
บ่มันต้องเป็นอย่างมันต้องเป็น
เออ
พี่
อย่าง
มันต้องมาซ้ำ
พี่
ซ้ำมันถึงจะซ้ำโอ้ยบอกกันอีกก็ได้
พี่ไปเอาแม่ไม้จริงๆครับ แม่ไม้
ผมยังไม่ได้ไปเรียนอหย่างอยู่
ไม่ แม่ไม้ที่พี่ไปเอา
อืมนี่บอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆบอกกันนี่
เอาโทรศัพท์ไปแล้วลูกลูกก็ดูการ์ตูน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาหอนี่อีก
โดเรมอนด้วยนะ
ยาโกงนี่เหรอยังวนเลย
ไม่ได้ป่ะ
มามาครับ
ดูเลยครับเนี่ย ดู
เนี่ยมันไม่เคยหักผัวเป็นยังไงล่ะ
บ่บ่น่าขายผัวเด้อบางเนี่ยนะ
เอ้ยมันไม่เคยหักกัน
แม่นบ่
คนเฮาอยู่กันต้องหักกัน
แม่ปกป้องกันเด้อ
โอ้ยผู้ฟ้องกันเนาะ
คือบ่ปกป้องกันเด้อ
ผัวถึงสิบ้ายังสิผัวก็มีเหตุผลนะครับ
เหตุผลบ่อันอันนี้ผมบ่ได้ฮะน้องล่ะ
นี่ครับ
ที่ที่เด็ดประเทศอีสาน
โอ้ย บ้าก็มีเหตุผลนะจ้า
ที่เดียวประเทศอีสาน
บ่บางทีมันต้องปกป้องตัวอันนี้บ่ไอ้บ่ได้เว้าต่อหน้ากล้องเด้อแม่นบ่
ผมบอกไว้ก่อน เอ๊ะ
เฮ้ยหมี
คนเฮาหักกันแบบนี้หักกันแบบ
เฮ้ย
หักกันหักกันแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้านั่งนั่งแล้วก่อน
อืม กูไปตักเขาไปตักเขา
นั่งก่อน
กูจะไปตักเขา
มากันแบบได้แบบ เฮ้ย เนี่ยกู แต่คนไม่เคยหักกันนั่นเรือเนาะ
เดี๋ยวมันเป็นเลย
ไม่ได้แบบได้เลยนะ คำพูดเอ้ยมันรถรถตะลี่มั้งนะครับรถตะลี่ มึงแน่มึงแน่มึงแน่ รถ
ร้อนกินกระลาไป
นี่ยังนี่เส้นไหนบ่นี่
เฮ้ย
ไอ้ลองลอง
กินเลยกินเลย
เพื่อนกับฟันดีดี
เราเอาเลย
มันมายัง
ฮะ
มันมาได้ยัง
มาผมเมียค่ะ
ผมคนยัง
องค์กระเนียง
เออ
โอ้เบิ้งกินเขากินเขาเบิ้ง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 
ผมคนนี้
ศูนย์หก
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 สุกใส่ปานใดก็บ่เอาเนี่ย
เส้นเส้นไหนบ่ครับเนี่ยศูนย์หก
ศูนย์หกมันบ่มี
โอ้ยบ่มีกันจบไปแล้วศูนย์หกมาศูนย์หกกะคักเลยแดงจึงเครื่องไงยังมา
นี่ครับผมมาพี่ตากล้อง
เฮ้ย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 
เฮ้ยตัว ตัวไอ้ร้องมาได้บ่
โอ้ย
ห้องบางงานมึงหรอ
สิบแปดปีเบิ่งไปเอา
ห้อง
มามากินข้าวกันกินข้าวเด็กๆแล้วโอ้น้ำตุกมันแปลวน้ำตุกหมูน้ำบ่มา
มีเงินบ่
ของแสบครับ
ยำเล็กหน่อยนะครับมึงยิบเอายิบเอา
ผมเลื่อนฝันครับอังแดงมา
ของแสบนี่
ฝันว่าเมีย
ของแซ่บนี่ติ
ฝันว่าคุณครูไง ฝันว่าคุณครูมานำเจ้าอยู่ไอดา
ตลกเลยแบบ
ฝัน อะ
ศูนย์หกไปเยา
เอาเมีย ศูนย์หก
ฝันบ่ฝัน
ปล่อยฝันกันยังวะ
เอ้า
เอาเมีย
เอาไปต้องฝัน
ปล่อยฝันไว้เมียเจ้ามานำเจ้าอยู่ไอดา
โอ้ยฝันนี่ฝันมันจะสุดตีเขา
เรากูได้บากันเลยเรา
ไอ้ร้องไอ้ร้อง
ฮะ
ไอ้ร้องไอ้ร้องบ้าของผมไอ้ร้อง ไอ้ร้องจะบ้าของผมแม่นบ่
เว้ย
ไอ้มันบ้าไงเอาเมีย เจ้าหรือผมบ้ากันเนาะ
เนี่ยมึงเนี่ยบอกเขากลางเนี่ย
เปลี่ยนเรื่อง
เนี่ยเดี๋ยวคือพวกเขาข้างเจ้า
มันบ่เคยเข้าข้างกูดอกมันหักจนตีนยังไงเนี่ยนี่กูยังโมโหอยู่
เนี่ยเจ้ามันหัก
ไปไปด่าออกซื้อปัญหาเบาบัวดีบ่ดี
โอ้ สุดยอดก็ ประเทศไทยตัวเมียกู
เนี่ยเจ้าแล้วหักเจ้าเจ้าอยู่ไง
โอ้
บ่ได้ตังค์ลงมาเดี๋ยว
บ่หักจังไหน กูหักเมียกูก่อนนะ
ฮะ มือได้บ่ล่ะ
ไปหำไปเอาตามไม่ได้หน้ามัน
มือจังเอาได้บ่ล่ะ
ไม่
เออบ่เป็นนังนะครับ
เราเรื่องเราโชคดีวะ
เก็บเขาใส่ ที่รถหลายๆนะเก็บมันเสียบ
น้ำตกก็จืดนะมึง
เจ็บปะ
จืดกว่านี้ ทางตรง รถประจัดเนาะ แม่นรถจัด
จำนั่น ไอ้
เจ้า
ไอ้เสียงกระถาดมันคือมักบ่อยเจ้า ทำไม
ติดเมียบักฮาเนี่ย
อะ
ติดเมีย
ติดเมีย เป็นหยังก็รู้ผู้บอกให้เจ้าไปทำ
ตัวมันน่ะปากเหม็นอีหลีกูยอมสาบานเลยบักจังสัตว์ปากแม่งเหม็นชิบหาย
อีหลีเอาก็ทำเนี่ย
เรากูปากเหม็น กูเสียมึงไอ้เหี้ยตามมึงอะเบอร์หนึ่งว่ะ
เจ้าผู้บอกให้ข่อยแท้
ให้กูตายไปเลย
ยังยังเงาะ
โอ้ยเขาเม็ดเขาติดแม่งเอ้ย อะไรก่อน
ยังเงาะ ให้คนตายซะ
ไอ้กูตายก็ได้ กินเอาไอ้นี่ ปากมึงเหม็นเลย แม่งเกี่ยวนี่มันคือเกี่ยวหนูนี่แม่งเลี้ยงมืออยู่
โอ้ยกินมันบ่อยนี่แต่คนเขาว่าคนคนบ่เคยยอมรับความจริง
แม่ง
อีหลีบ่เคยยอมรับความจริงจักเทื่อ
ที่เจ้าอันผู้รู้อยู่เว้ยโอ้ยกูว่าแกง เนี่ยที่เจ้าแม่งอันผู้รู้อยู่
โอ้ยเมียนเขาเมีย
สอนอะไรอย่างนี้
ใส่ ใส่เยอะ
มันเกลือเอามันเกลือ
น่าจะพูดแบบคนไป
นี่ก็แบบว่าเชฟ หมู
อืม
นกไก่มันไก่
ครับ
คุณข่าวผม
เอามา
Very good Very good
โอเค
Very good
โอ้ย
Very good.